กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องของกันง่ายนะครับผมเข้ามาแล้วก็ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดSubscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผมเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับผมเวลาผมอัปโหลดคลิปลงนะครับผมแต่ละคลิปท่านผู้ชมก็จะได้เห็นคลิปของผมก่อนใครนะครับฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดSubscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเวลาผมอัปโหลดคลิปลงท่านผู้ชมจะได้เห็นคลิปนี้ก่อนใครนะครับผมสวัสดีทุกท่านทุกคนวันนี้มีเหรียญมาให้ทุกคนชมอีกแล้วนะครับผม เหรียญหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับผมมาอีกเช่นเคยนะครับผม หากใครสนใจเหรียญหลวงพ่อพัฒน์รุ่นไหนนะครับผม ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมส่ง ID Line ไว้ให้นะครับผม เหรียญหลวงพ่อพัฒน์มีราคาเริ่มตั้งแต่200ถึง300 บาทนะครับผมหากใครสนใจก็ลองทักแชทกันเข้ามาดูนะครับมีเหรียญหลวงพ่อรวยภาษาที่กูนะครับผม เหรียญหลวงพ่อรวยนะครับเริ่มที่100ถึง1,000 บาทนะครับผมหากใครสนใจก็ลองทักแชท หรือไม่งั้นก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมจะมาบอก ID Line อีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคขอบอก ID Line ไว้ตรงนี้เลยนะครับ 0629477008 นี่คือ ID Line ของผมนะครับผมหากใครยังฟังไม่ทันเดี๋ยวรอฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ฟังชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับผม 0629477008 นะครับผมโอเคนี่คือ ID Line ของผม ทักไลน์ผมมาได้เลยแอดไลน์มาได้เลยนะครับผม หากใครสนใจเหรียญหลวงพ่อรวยกับเหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับผมก็ทักมาผมได้เช่นเคยนะครับผมปกตินะครับผม วันนี้ก็มีเหรียญนะครับผมหลวงพ่อพัฒน์นะครับบุญญากาโมนะครับผม วัดห้วยด้วนนะครับผมอำเภอหนองบัวนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับปีพ.ศ. 2564นะครับเหรียญออกปี64เลยนะเหรียญรุ่นนี้ก็เป็นเหรียญรุ่นรวยแสนล้านนะครับผม <coughs> เป็นเหรียญรวยแสนล้านโอเค ลักษณะกล่องก็จะเป็นกล่องสีแดงแบบนี้นะครับ กล่องสีแดงสวยๆแบบนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในก่อนที่เราจะไปแกะดูข้างในฝากทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับผมเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรานะครับโอเคเรามาเปิดดูรวยแสนล้านนะครับ โอ้โหนี่คือรวยแสนล้านนะผม รวยแสนล้านเนื้อทองแดงนะผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆเลย โอ้โหนี่เลยครับ รวยแสนล้านนะผมเนื้อทองแดงลงยาเขียว กับยาดำนะครับผม ลงสีผสมกันนะผม สีเขียวลายดำนะผมสีเขียวลายดำ เนื้อทองแดงลงยาจีวร สวยๆนะผมหน้าคมชัดนะผมสวยมากเดี๋ยวส่องกล้องให้ดู โอ้โหนี่นะผมหน้าคมชัดนะผม ผิวเดิมๆนะครับนี่นะครับผิวเดิมหน้าคมชัด ผิวเดิมนะผมนี่ลงยาจีวรนะครับยาสวยนะผมไม่มีแตกนะครับนี่ดูยาเขียวนะครับ สวยงามมากนะผมยาสวยงามมากนะผม ยาเขียวสวยมากนะครับ <coughs> โอเคนะครับ นี่ด้านหน้าก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับผม เป็นหลวงพ่อครึ่งองค์นะครับผม ครึ่งนะครับ นี่นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูตรงรอย เรามาดูขอบข้างกันนะครับผม ดูด้านหน้าเสร็จแล้วก็ดูขอบข้างก่อนนะครับ ขอบข้างนะครับ เป็นขอบแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ชัดเจนไหมครับ เป็นขอบตัดนะครับผม เป็นเหรียญตัดนะครับผม ขอบตัดนะครับ นี่ดูขอบ นี่ดูขอบชัดๆนะครับ สวยงามนะครับ หูไม่ได้เจาะนะครับผม หูไม่ได้เจาะนะครับ เดี๋ยวดูขอบเหรียญกัน นี่นะครับผม นี่นะครับ สวยนะครับผม เหรียญนี้คือสวยมากนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับ ดูหน้า ดูมุมนี้นะครับ คือเหรียญสวยนะครับ อย่างกับเหรียญมีชีวิตนะครับผม เหรียญรุ่นนี้สวยมาก โอ้โห มีคราบนะครับผม คราบผิวเดิมๆนะครับ เลขโค้ด โอ้โห เลขโค้ด 2 หลักด้วยนะครับผม เลขโค้ด 76 นะครับผม เลขโค้ด 76 <coughs> รวยแสนล้านนะครับผม เลขโค้ด 76 นะครับ นี่ดูอักขระเลขยันต์ ดูความสวยงามนะครับ ผิวทองแดงเดิมๆนะครับผม ผิวทองแดงเดิมๆ สวยๆนะครับผม นี่นะครับ ผิวทองแดงเดิมๆ สวยๆนะครับผม โอ้โห นี่นะครับผม ผิวเดิมๆ สวยๆนะครับ เหรียญนี้มีคนจองเรียบร้อยนะครับผม เหรียญนี้มีพี่ท่านหนึ่งจองไว้เรียบร้อยนะครับ มีพี่ท่านหนึ่งจองไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะครับ ความสวยงามของเหรียญ ฝากทุกคนนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมก็ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม ให้ผมหาเหรียญแต่ละรุ่นนะครับผม มาทำให้กับ FC ทุกคน มาทำคลิปให้กับ FC ทุกคนได้รับชมไปพร้อมกันนะครับ ลักษณะเหรียญก็จะประมาณนี้ แล้วก็ โอ๊ย ขออภัยนะครับ พระตกนะครับผม <coughs> ตอกโค้ดตรงนี้อีกอันนึงนะครับ นี่นะครับ ตอกโค้ดตรงนี้อีกอันหนึ่งนะ สวยๆนะครับ สวยมากนะครับ เลขอักขระเลขยันต์ สวยมากนะครับ โอ้โห สวยมากนะครับ วันนี้ก็ผมขอจบคลิปนะครับผมไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ หากท่านผู้ชมดูแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผมนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ฝากทุกคนนะครับ FC ทุกท่าน ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับผมนะครับ